ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕື່ນເຊົ້າວັນຈັນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກະກຳລັງກຽມເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ອາບນ້ຳແຕ່ງຕົວຕຽມໄປງານ ກ່ອນອື່ນເບິດກໍຕ້ອງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມີຂົ້ວຊີ້ນໝູພີ່ນ້ອງ ນີ້ໃສ່ຜັກ ຄືน้องหล้าตื่นมาน้องหล้ากะກຽມເຄື່ອງພວກນີ້ໄວ້ກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າອາບນ້ຳມາເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ງົມຄາວ ມີແຕ່ເອົາລົງໃສ່ໝໍ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມາເຮັດກັບເຂົ້າກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ทำกับข้าวกันนะจ้า ນ້ອງກິນບໍ່ໄຂ່ດາວ? ເບື່ອໄຂ່ແລ້ວອະ. ນ້ຳມັນເດືອດແລ້ວ ເຮົາກໍຈະເອົາພວກພິກພວກນີ້ລົງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອงหล้าຕຳໄວ້ ກໍຈະຂົ້ວຕົວນີ້ໃຫ້ມັນຫອມກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງເອົາຊີ້ນລົງ. ຊີ້ນໝູພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືເຮົາຈະເຮັດເຜື່ອຕອນທ່ຽງເລີຍ. หยดน้ำลงไปนิดนึง ຄົນຜັກ ໂອ້ ເອົາແລ້ວ ມັນເດືອດໄປແລ້ວ.
ที่ก็แบบรับไพ่ละวันซื้อมาหันซื้อมาอย่างเดียวใส่ต่อย เขาหนามบ่ได้กินแต่แรกนี่หนาม
ลงไปเลยพี่น้อง
นี่ก็นอนตื่นมาอีก 4 โมง
รอผักยุบ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย เอาหมากเล่นลงไป เดี๋ยวก็จะแล้วละ รอหมากเล่นเปื่อยหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่หอม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กับข้าวของเฮามื้อนี้ ซีฟู้ด ผัดเขียว หอมลงไป ปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่จ้า ไปตอกบัตรมาแล้วก็กินข้าว ป้อ ตักให้ข้อยหลายแท้
ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ອີ່ມ.
โอ้ พี่น้อง ข้าวเต็มจานเลย
มากินกับของอร่อย
ດົນເນາະ ມາກິນເມນູນີ້ເນາະ. ເມນູຂົ້ວຜັກ.
ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນຜັກ ກິນແຕ່
ກິນແຕ່ຊີ້ນ.
ร้อน ร้อนมาก กินเมนูนี้กินฮอดแม่เลยแม่มักเฮ็ดให้กินเด้ครัวยังน้อย แกงตุ้งเต่งบ่
อืม
น้ำมันมาน้ำมัน
7 โมง 22นะ เราบ่ได้มาหรอก
จอกคาน้ำหักยาจะบ่ เพิ่นยกนะ น้องลาจะเป็นคนที่กินข้าวแล้วก็กินน้ำไปนำพี่น้อง ลึงแล้ว เป็นความเคยชิน จริงเราไม่คุยอะไรกับเราเลย <laughs> กินอย่างเดียว
โอเค เอาออกซอยแบบนี้
อืม นั่นบ่
รถเขา
อืม รอบเช้า ออก11 โมง เพราะว่าวันเสาร์เด้ เอาถึงรอบสวย
วันเสาร์แล้วเราก็ได้ออกพร้อมเด้
อืม ออกความเดียวแต่ว่าคนที่เขาเข้าห้องสีเด้ หักเข้า ยี่ห้อนี้แซ่บอยู่เนาะอ่อนเนาะ
255 บาท
205 บาท อยู่ร้านแดงได้
อืม
5 โลบ่
5 โล
แต่ว่าน้ำ TikTok ค่ะ15 โลค่ะ200ได้
ถูกแท้
200หรือ300ปะ3บ่
ก็ถูกจ้ะ
ของออนไลน์มาเลย มันเคยแกงย้ายเข้ามาจนจำหัวเข้า เคยแกง เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องลากับน้องก็จะขอตัวส่ำนี้เนาะพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็จะเตรียมตัว ออกไปโรงงานเนาะไปงานเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ EP นี้น้องลากับน้องก็ขอลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย